สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ แม่ดอกรักก็มีเพื่อนแล้วนะคะ ป้าแพรกลับมาบ้านแล้วจ้า ป้าแพรกลับมาแล้วนะคะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ มาอยู่กับแม่ดอกรักแล้วนะคะเนี่ยมาเป็นเพื่อนแม่ดอกรักนะคะ ป้าแพรมาเมื่อวานนะคะ มาเมื่อวานมาถึงเมื่อวานจ้ะ กลับมาบ้าน มาหาน้องมาหาแม่ดอกรัก วันนี้แม่ดอกรักมีเพื่อนมีพี่สาวมาอยู่เคียงข้างแล้วนะคะนี่ค่ะ ป้าแพรสุดสวยมาแล้ว กลับมาบ้านมาเยี่ยมบ้านแล้วนะคะ แม่ดอกรัก จะได้ไม่เหงานะคะได้ไม่เหงานะคะ มีเพื่อนมาอยู่ มีพี่สาวมาอยู่เคียงข้างนะคะ วันนี้มาชมสองพี่น้องนะคะ สองสาวนะคะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะคะ ครอบครัวน้องทองคูณแม่ดอกรักป้าแพรของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักป้าแพรของเรานะคะ สวัสดีจ้า โอ้ยป้าแพรสุดสวยสวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีจ้าแม่ FC หน่อยค่ะ เสียงลูกเสียงเร็วๆจ้าเร็วๆสวัสดีค่ะ บนสูง จ้า เสียงหวานๆอาจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวยเอาขาด้วยขา ขา ขาเร็วๆขาด้วย ขา ถอยหลังถอยหลัง อ่ะ สวัสดีแม่ FC หน่อยจ้า สวัสดีที่สวยหน่อยค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ ดังๆ ลูก เอาอีก สวัสดีแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ที่เข้ามาชมแม่ดอกรักกับป้าแพรของเรานะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ให้แม่ดอกรักของเราด้วยนะคะ อันนี้แม่ดอกรักดีใจมากเลยนะคะ มีพี่มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะคะ มาเมื่อวานนะคะ แม่ป้าแพรนะคะ มาเมื่อวานนะคะนี่ กลับมาบ้านแล้วนะคะ หายเหงาแล้ว มีพี่สาวมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะคะ ป้าแพรนะคะ จะหุ่นนะคะ ออกดอกออกด่างนะคะ เป็นด่างนะคะ หุ่นสูงกว่าแม่ดอกรักนะคะนี่ ขายาว หุ่นสูงหุ่นยาวนะคะ แต่แม่ดอกรักเป็นหุ่นสั้นนะคะ ขาสั้น ไม่สูงไม่ยาวเหมือนป้าแพร ป้าแพรหุ่นสวยมากเลยนะคะ ใส่ชุดไปก็สวยนะคะ วันนี้พี่มาเยี่ยมน้องแล้วนะคะ มาเป็นเพื่อนน้องนะคะนี่ มาเป็นเพื่อนแม่ดอกรัก คิดถึงน้องนะคะ คิดถึงน้องสาว กลับมาเมื่อวานนะคะ ได้เห็นกันก็ดีใจเลยนะคะ กลับมาตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนได้มาเห็นน้องสาวร้องลั่นเลยนะคะ ร้องหาน้องเลยนะคะ น้องก็ร้องหาพี่นะคะ ทักทายนะคะ คิดถึงมากเลย น้องสาวพี่สาวเนี่ย คิดถึงกันหายหน้ากันนะคะ ตั้งเป็นเดือนเลยนะคะ ป้าแพรลงมาบ้านนะคะ จะมาทำบุญให้ทองคูณกับน้องชบาแก้วนะคะ นี่ ทำบุญให้หลานๆนะคะ หลังวันข้าวสากใหญ่นะคะ ป้าแพรนะคะ คุณแม่ก็จะทำบุญให้น้องทองคูณกับน้องชบาแก้วนะคะ เพราะว่าทำให้น้องทุกปีเลยนะคะ ข้าวสากใหญ่ อันนี้ก็จะทำให้น้องอีกนะคะ ก็ขอเรียนเชิญแม่พระพ่อพระทุกท่านนะคะ ที่นะคะก็อุดหนุนผลไม้ได้เลยนะคะ อุดหนุนผลไม้ ป้าแพรแม่ดอกรักนะคะ วันพุธวันเสาร์นะคะ เราจะทำบุญให้น้องทองคูณกับน้องชบาแก้วนะคะ เวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ คุณแม่จะตั้งไลฟ์นะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ ช่วยอุดหนุนทำบุญกับน้องเยอะๆนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องทองคูณนะคะ แม่ดอกรักป้าแพรของเรานะคะ อืม สาวสวย สวัสดีค่ะ เสียง เสียง เออ หวานๆ เลยลูก สวัสดีค่ะ เออ เสียงก็หวานเหมือนเดิมนะคะ ป้าแพรนะคะ เสียงหวานทักทายแม่ๆ นะคะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ คนสวยนะคะ คนสวยของแม่ดอกรักพี่สาว ดูแม่ดอกรักก็จ้ำม่ำ ป้าแพรก็จ้ำม่ำนะคะ มีแต่สาวสวยๆ หุ่นสวยๆ มีสาวหุ่นใหญ่ๆ เลยนะคะ มีท่าหิวนะคะ นี่ท่าหิวแล้ว โอ้ย วันนี้ก็มาแม่ป้าแพรกลับมาบ้านแล้วนะคะ กลับมาเป็นอยู่กับแม่ดอกรักนะคะ ป้าแพรคนสวยของเรานะคะ กลับเมื่อวานนะคะนี่ มาถึงบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแพรแม่ดอกรักครอบครัวน้องทองคูณด้วยนะคะ สวัสดีจ้า